สวัสดีทุกคนวันนี้พบกับช่องตุ๊กตาสาวน้อยล้องชานแน่นอนแล้วก็น้องตุ๊กพบกับน้องตุ๊กแล้วก็มาอยู่กับน้องอ่ำเนาะทุกคนก็คือ ตอนนี้ทุกคนมีข่าวดีเนาะทุกคนก็คือมี เอฟ ซี หรือว่าเป็น เอฟ ซี ตัวยงของน้องตุ๊กเลยก็ได้ว่าก็ว่าได้เนาะทุกคนที่เพิ่นฝากมาให้เนาะทุกคนแล้วก็บอกได้เลยว่า เอฟ ซี คนนี้มีชื่อเสียงโด่งดังในประเทศไทยอยู่เด้เออ แล้วก็เพิ่นฝากมาให้น้องอ่ำเนาะซึ่งเงินตอนนี้ก็ครบจำนวนที่เราจะ
ซื้อยา
อ่า ซื้อยาแล้วทุกคนก็คือเพิ่นฝากมาให้ สามพัน บาทนะทุกคนคือดีใจขนาดเลยแล้วก็
อืม
มี เอฟ ซี อีกผู้นึงจากอ่าฝั่งไทยเนาะก็เพิ่นฝากมาให้อีกคือกันก็คือห้าร้อยบาทนั่นเองอ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้น้องอ่ำก็มีเงินในจำนวนประมาณล้านกับห้าแสนอืมห้าแสนห้าแสนห้าแสน
ห้าแสน
ห้าแสนสี่สิบปลายแหละแม่นแล้วบวกสุดตัวห้าร้อยเป็นล้านห้าแสนสี่สิบปลายแล้วทุกคนใช่ตอนนี้ได้ล้านห้าแสนสี่สิบปลายแล้วก็อ่าเงินน้องอ่ำเพื่อจะเอาไปซื้อยาเอาไว้ถึงเวลาซื้อยาที่แบบตอนนี้เพิ่นกำลังสร้างยามาเนาะแม่นบ่
สี่ อืม อืมอืม อืม
กำลังหาซื้อยาสร้างยามาเนาะเอาไว้ยามาฮอดแล้วเราก็จึงจะมาถ่ายยานะให้ทุกคนเบิ่งว่าเออเราแบบเราได้เงินมาแล้วเราก็เอามาซื้อสินะเราแบบเว้าความจริงคือแบบเราได้เงินมาปุ๊บแล้วเราก็ซื้อสินะแต่ว่าตอนนี้ก็กำลังสร้างเดินมาอยู่เนาะแล้วก็ขอขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนเลยเด้อที่ฝากแล้วก็ที่ช่วยเหลือฝากเงินมาให้แล้วก็ให้กำลังใจโดยตลอดถึงแม้ว่าอ่าบางคนที่จะบ่ได้ช่วยแต่ว่าให้กำลังใจส่ำนี้ก็ดีใจแล้วเนาะทุกคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเงินอ่าเงินที่น้องอ่ำไปซื้อยาถ้ามันเหลือน้องอ่ำก็จะเก็บไว้เนาะเอาไว้ซื้อยาต่อเอาไว้ซื้อยาต่อเดือนหน้าอีกเนาะทุกคนเพราะว่ายากุ้มได้ประมาณเดือนกว่าเนาะเดือนเดือนปลายนี่แหละทุกคนฉะนั้นเราจะต้องแบบเออพยายามเก็บเงินที่ เอฟ ซี ฝากมาให้เรื่อยๆก็เอาไว้ซื้อเดือนต่อๆไปถัดๆไปเนาะทุกคนเพราะว่ายานี่มันก็ต้องกินเรื่อยๆเนาะ
อืม
กินเรื่อยๆตลอดกินแบบบ่แบบถ้ามีเงินแท้ๆก็บ่อยากขาดนั่นแหละนะแล้วก็เดี๋ยวเรามาเว้าอ่าเรื่อง เอฟ ซี ที่ฝากเงินมาให้ สามพัน เนาะทุกคนก็คือเพิ่นชื่อว่าอ่าพ่อยงเนาะทุกคนน้องตุ๊ก <laughs> น้องตุ๊กเอิ้นว่าพ่อยงเนาะทุกคนแล้วก็คืออ่าเฮาซะน้องตุ๊กขออนุญาตเพิ่นแล้วว่าสามารถเอารูปขึ้นได้บ่แล้วเพิ่นก็อื้อดีใจเนาะน้องตุ๊กก็เอารูปขึ้นให้ซึ่งเพิ่นเป็นเจ้าของฟาร์มควายงามอยู่ประเทศไทยเนาะทุกคนคือก็ถือว่าเป็นอ่าคนดังของประเทศไทยอีกคนนึงเลยก็ว่าได้ที่แบบน้องตุ๊กก็ติดตามอยู่นะทุกคนแล้วก็เป็นควายงามที่งามอีหลีทุกคนแบบป๊าดงามขนาดคือควายตั้งแต่น้องตุ๊กเกิดมาก็คือบ่เคยเห็นควายแบบนั้นจักเทื่อบ่เคยเห็นบ่เคยสัมผัสเพิ่นสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านี่แหละเอ้ยแม่นว่ะแม่นแล้วหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วตัวควายนะสูงเกือบซ้ำเพิ่นบางตัวนี่ก็ยังสูงกว่าเพิ่นอีกนะทุกคนคือแบบตัวใหญ่ขนาดเลยแล้วก็มีทางควายอย่างควายดอนวะควายตัวสีขาวนะ
อืม
แม่นค่ะเออควายดอนนั่นแหละแต่แบบตัวใหญ่ๆควายงามเนาะซึ่งแต่ละราคาของควายนี่อยู่ลาวบ่ได้มีเลยทุกคนควายงามแบบนั้นน่ะ
ไว้ดอน
ถ้าเว้าได้ในการน้องตุ๊กอยากเป็นคนแรกเลยก็ว่าได้ที่แบบมีควายงามมาเลี้ยงอยู่ลาวสินะ เออแบบตื่นเต้นแบบอยากเลี้ยงจากบ้านอยากเคยสัมผัสจากบ้านนะทุกคนเพราะว่าคือจริงๆแล้วอ่าอยู่ลาวเนี่ยอาจจะควายอาจจะบ่ได้ราคาเท่ากับประเทศไทยนะทุกคนแต่ว่าก็น้องตุ๊กเองก็อยากอยากเลี้ยงแต่ว่าป้าราคามันสูงอีหลีทุกคนคือแบบลูกมันเกิดออกมาค่ะนะราคากะหลักแสนแล้วเออหลักแสนบาทนี่เนาะแล้วแบบตัวใหญ่แล้วก็หลักล้านนี่นะป้าดทุกคนโหดขนาดเลยตัวควายเกิดมาหาก็เคยเห็นควายใช่แหละอามเดมีอะไรจะว่าบ้างว่าได้ค่ะ
ขอบใจ เอฟ ซี เนาะที่ฝากเงินมาให้แล้วก็ขอบใจพ่อยงเนาะ <laughs> ที่ฝากเงินมาให้น้องอ่ำซื้อยาเนาะก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเด้อร่ำรวยร่ำรวยเนาะ <laughs> ก็ขอให้อยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเนาะอันก็ขอบใจที่ช่วยเหลือน้องอ่ำเนาะก็ไปซื้อยามากินลองเบิ่งเนาะถ้ามันเซาก็ดีใจเนาะที่มันเซาเนาะทุกคนเพราะว่าน้องอ่ำนี่ก็ทรมานหลายเนาะเป็นโรคนี้ก็กินยาหยังก็บ่เซาเนาะมีแต่บ่มีเงินปัวเนาะก็พ่อแม่น้องอ่ำก็ทุกข์ก็ขอบใจ เอฟ ซี หลายๆเด้อที่ฝากเงินมาให้น้องอ่ำเนาะ
ถือว่าจากที่อ่าตอนนั้นนะทุกคนตอนนั้นอ่าที่น้องตุ๊กก็บ่ได้รู้จักกันกับน้องอามหรอกแต่แบบพอมาตอนนี้เราก็ได้แบบมาเล่นนำกันเรื่อยๆแล้วก็แบบน้องตุ๊กไปใส่มาใส่ก็มีอ้ำไปนำใช่ไหมทุกคนน้องตัวเองก็เออเป็นหมู่แบบเล่นนำกันตลอดเลยนะทุกคน
อืม
<laughs> แบบเป็นคู่หูเล่นนำกันตลอดเลยว่าซั่นก็ได้เลยและอีกอย่างหนึ่งก็คืออ่าถามว่าน้องตุ๊กรู้สึกดีใจกับอ้ำบ่น้องตุ๊กดีใจขนาดทุกคนแบบเออน้องตุ๊กเองก็ช่วยเท่าที่ตัวเองช่วยได้แล้วแบบจนมาฮอดถึงจุดนี้ก็ถึงแบบเออน้องตุ๊กช่วยให้อ้ำแบบได้กินยานี่นะแบบเป็นคำขอเลยก็ว่าได้เนาะที่น้องอ้ำเพิ่นมาบอกก็คือสุดท้ายก็ได้แล้วทุกคน
อืม
<laughs> แม่ฮอแล้วน้ำตาสิออกโอ๊ยทำไมฉันขี้ไห้อย่างนี้นะ <laughs> ฉะนั้นน้องตุ๊กเอาจริงๆแล้วเป็นคนที่น้ำตาตื้นมากแบบเว้าหน่อยนึงเศร้าๆหน่อยนึงนี่ให้ค่ะตามดีเป็นเบื้องหนังเศร้าๆหน่อยนึงนี่ป๊าดน้ำตาจากมาแต่ไสบุ
อืม
เออแม่เว้าหน่อยนึงก็แบบน้ำตาคลองแล้วแม่ <laughs> เป็นไผเว้าขึ้นเสียงอย่างแหงนำก็แบบน้ำตาอืมคลองมาแล้วแบบน้ำตาสิไหลมาแล้วนะน้องตัวเองก็ดีใจกับอ้ำขนาดเลยนะเพราะว่าอยากให้อ้ำเพิ่นอ่าดีจากพยาธินี้แล้วก็เฮาสิได้แบบลิ้นนำกันคักเลยสินะแต่ว่าตอนเป็นนี่ก็ลิ้นนำกันคักอยู่แล้วถ้าดีนี่แห้งคักกว่านั้นอีกนะเชื่อเลยว่าคักแน่นอน <laughs> เพราะว่าเขาไปใส่ก็แบบเออไปนำกันสินะช่วงนี้แต่ว่าน้องตัวเองก็บ่ค่อยมีเวลาไปอินนำอ้ำดอกมีแต่อ้ำเพิ่นมีเวลามาลิ้นนำเนาะเพราะว่าอ้ำเพิ่นก็อยู่เฮือนอ่าเออแล้วจักฮู้ว่าพยาธินี้สามารถเฮ็ดเวียกหนักได้บ่
บ่
บ่ได้แม่นบ่
บ่ได้แบบเฮ็ดหน่อยนึงมันก็แบบเราเมื่อยหั้นนะ
อือฮึ
แบบ
แล้วเธอสั่งหัวฉันเมื่อวานเธอเมื่อยไหม
บ่เมื่อย <laughs> แบบมันบ่ได้หนักปานใดก็แบบเฮ็ดเวียกหนักๆแบบว่า
เออ อืม
ยกไม้บ่เตาฟืนบ่ย่างไกลบ่จั่งซี้นะ
มันล่ะ
อืม
มันละเมื่อยบ่เนาะ
อืม
อาการแบบนี้อ่าเจ็บท้องแม่นบ่เนาะ
เจ็บอยู่แต่มันก็บ่ได้เจ็บแรงเพราะว่ามันก็หุ่มๆหน่อยหนึ่งล่ะแบบที่มันเมื่อยหลายก่อนหั้นนะแบบ
อือฮึ
มันเฮ็ดให้เราเมื่อยแล้วก็อาจจะวินหัวหน่อยหนึ่งขึ้นมาแล้วแบบ
ว่าง่ายๆเดี๋ยวพญานี่คล้ายๆคือเป็นคนแบบเป็นท้องขี้หากเนาะ
อืม
แม่นบ่เนาะแบบฟังจากอาการแล้วมันคล้ายๆคือพยาธิแบบนั้นเนาะเออแล้วก็เนาะคลิปนี้ก็เลยแบบจะมาโปรโมทควายไปพร้อมเลยก็คือแบบน้องตุ๊กมักควายนั่นแฮง <laughs> คือจริงๆแล้วนะทุกคนอ่าพ่อยงเพิ่นก็บ่ฮู้คือกันว่าเพิ่นเลี้ยงควายได้มาจักปีแล้วแต่ว่าเท่าที่ฮู้ๆน้องตุ๊กฮู้จากเพราะว่าเพิ่นก็มีทางเฟซทางเพจแล้วก็ฝากทุกคนไปติดตามทางอ่าเออบ่แม่นเพจดอกนะฝากทุกคนไปติดตามพ่อยงในเด้อคือตอนนี้ก็มีคนติดตามอยู่หลายเนาะทุกคนแล้วก็คือว่ายอดไลค์นี่กดไลค์แต่ละรูปหลายกว่ารูปน้องตุ๊กอีกแม้เออถือว่าเป็นคนดังคนหนึ่งในประเทศไทยแล้วก็ว่าได้ที่แบบมีควายงามงามควายควายงามแม่นควายงามเพิ่นเอาไปประกวดก็ยังแบบได้รับรางวัลอะไรต่างๆเนาะถ้าอยากรู้ว่าแม่นไผเป็นจั่งใดก็ให้แอดไปที่เฟซเพิ่นได้หรือว่าไปติดตามเฟซเพิ่นได้เนาะทุกคนก็คือมีควายงามเพิ่นก็จะอ่าลงรูปบ่อยๆแล้วก็ไลฟ์สดลงแด่ซี้นะทุกคนก็ทุกคนไปเบิ่งแล้วก็ฝากทุกคนไปติดตามที่อ่าเฟซเพิ่นเลยเนาะไปเบิ่งเลยไผอยากรู้อยากเห็นต้องเบิ่งเนาะห้ามพลาดเด้คือแบบควายงามอีหลีทุกคนเอออยู่อยู่หยังอ่าเดี๋ยวๆๆทุกคนก็คลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนก็ขออวยพรให้อ่าอ้ายเอื้อย เอฟ ซี ที่อ่าที่ช่วยมาโดยตลอดแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ให้กำลังใจตลอดเนาะทุกคนขอให้มีสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเนาะอ่าความเจ็บความไข้อย่าได้ความไข้อย่ามีนี่ก็เป็นอ่าคำอวยพรเวลาผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นมัดแขนเวลาเข้าพาขวัญหยังต่างๆเพิ่นจะมักอวยพรให้แบบนี้เด้อทุกคนอยู่ประเทศลาวเนาะอวยพรแบบน้องตุ๊กเว้าไว้แหละถือว่าศักดิ์สิทธิ์แฮงแหละ <laughs> ศักดิ์สิทธิ์แฮงน้องตุ๊กก็ศักดิ์สิทธิ์คือกันนะทุกคนคือก็ขอให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อแล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเจริญเจริญก้าวหน้านะคะก็ เอฟ ซี ก็บอกว่าน้องตุ๊กอยากให้น้องตุ๊กขอบคุณเพราะว่าอ่าคนไทยคนไทยเวลาเวลาเด็กน้อยขอบอ่าเวลาผู้ใหญ่เอาอย่างให้ก็แบบให้ขอบคุณคนไทยแต่สำหรับคนลาวนี่จะใช้คำว่าขอบใจเนาะบ่ว่าจะทั้งผู้น้อยผู้ใหญ่ก็ใช้คำว่าขอบใจขอบใจหลายๆเด้อนี่ประมาณนี้เนาะแต่ถ้าว่าอ่าน้องตุ๊กกับ เอฟ ซี ก็บอกว่าให้ขอบใส่ขอบคุณสิลูกอะไรประมาณนี้โอเคโอเคทุกคนเดี๋ยวเขาจะมาใส่ขอบคุณก็ขอบคุณมากนะคะที่ช่วยอ่าฝากเงินซื้อยามาให้น้องอ่ำนี่ลูกกับ
ขอบคุณค่ะ
น้องตุ๊กเองก็เว้าม่วนอยู่เด้เนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนเนาะก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะคะ ที่ฝากมาให้เด้อเดี๋ยวคลิปเราทุกคนไปก่อนถ้าใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กคลิปต่อไปในเด้อแล้วก็อ่าฝากทุกคนไปใครใครอยากฮู้ควายงาม หรือว่าคนดังของประเทศไทยอีกคนเลยก็ว่าได้ก็คือ ไปอ่าติดตามที่ Facebook ของพ่อยงได้เลยเนาะทุกคน อยากรู้เรื่องราวเป็นอะไรต้องเข้าไปเบิ่งเด้อเดี๋ยวคลิปเราทุกคนไปก่อนเนาะบ๊ายบาย